หลายคนแซวว่าเป็นพรมแดงหรือเดินไทย
ผมเรียกมาราธอน
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
นั่งออฟโรดไม่เหนื่อยเลยเหงื่อเลย
ไม่เหนื่อยสนุก enjoy ครับเหมือนออกกำลังกายครับ
เดี๋ยวสองคนจะไปเริ่มต้นเดินใหม่อีกรอบนะ
ได้ผมผม
เมื่อกี้เก็บภาพไม่ทันเมื่อ
อ๋อ
ยังไม่ทัน
กี้วิ่งไม่ทัน
เดี๋ยวผมวิ่งกลับมาด้วยเอ
เออทำ
อ๋อ
อได้
ด้วยนะ
เดี๋ยวผมอยู่รอดูกับพี่ดีกว่า
ทำได้
เออ อยู่นี่แหละ
เออเออครับ
อ่ะให้เชิญ
สองคนจะเป็นไงบ้างลูกงานตอนนี้
ครับก็ตอนนี้เพิ่งประกาศในในวันสนั่นจอไปครับว่าเรากำลังจะมีผลงานซีรีส์ในปีหน้านะครับผมแล้วก็ประกาศในปีที่ในปีนี้ไปแล้วว่าปีหน้าเราก็จะมีภาพยนตร์ด้วยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์ตลอดทั้งปีเลยครับ
เออ ก็คือปีหน้าได้เห็นหน้าเราเต็มๆสองคนเลย
ใช่ได้เห็นหน้าพวกเราสองคนเต็มๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
ครับ
เออ อย่างโปรเจกต์เพลงอะครับยังจะทำกันอยู่ไหม
อ่าเรามีซีรีส์แล้วเนาะยังไงเพลง
แน่นอนครับ เพลงน่าจะยังไม่ทิ้งแน่นอนครับ
ใช่
ยังไงก็ต้องทำเพลงควบคู่ไปด้วยกับการทำซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ครับ
อืม ครับผม
ของออฟโรดแล้วครับมีเพลงไหมครับลูกปีนี้
ก็ก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่าเราทำโปรเจกต์ด้วยกันแต่ว่าเพลงที่ปล่อยเป็น first solo single ของพวกเราก็สามารถไปฟังกันได้อย่างเช่นพี่ต้าห์อู๋ก็เป็นเพลงเป็นไรไหมนะครับผมส่วนเพลงของผมเองก็คือเพลงง่ายๆนะครับไปฟังกันได้ใน
อ่า
YouTube วันสามสิบเอ็ดนะครับ
ว่าจะลองแก้กันเป็นได้ไหมไม่เป็นไรไหมนี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
เอาไว้ถามตัวเองครับว่าเราเป็นอะไรไหม
เอาไว้ถาม จริง
เออเออเออ
ครับ
อาชีวิตตอนนี้เป็นยังไงคะงานโฟกัส
ชีวิต
งานยังไงบ้าง
อ๋อโฟกัสงานเราก็ค่อนข้างทำงานด้วยกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นโฟกัสในเรื่องของการไป fan meet ในต่างประเทศล่าสุดเราก็เพิ่งไปมาเก๊ามารู้สึกว่าเราเหมือนเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่ามีการตอบรับจากแฟนๆชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนไทยที่ตามไปถึงที่นู่นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบการตอบการตอบรับเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยครับ
มีแฟนคลับต่างประเทศไหมตอนนี้
ครับมีครับ
มีครับมีไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเราเริ่มเริ่มเห็นแล้วเริ่มต้นแล้วเริ่ม่เห็นแล้วว่าแบบมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับชาวจีน
เริ่มต้นใช
มีแฟนคลับชาวแบบมีละตินมีบราซิล
อ่า อืม
มีเมียนมามีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับมีลาวเราก็
ใช่มีฟิลิปปินส์
เราก็รู้สึกว่าหูเรามีคนรู้จักอ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นก็หวังคาดหวังว่าในในที่เรามีแฟนคลับถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าเราก็คงจะทำแบบว่าเสิร์ฟแฟนคลับให้เผื่อเขามีความสุขแล้วมันจะมีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ ครับ อ่าใช่ครับ
ด้วยการไปเรียนภาษาเลยห้าสิบภาษา
นี่เขา
world tour
ไอ้ยผม
พูดได้อยู่แล้วภาษาจีน
นี่อ่ะอย่างเช่น
อย่างเช่น
อย่างเช่น
อ่านั่น
สีเหลือง
สีเหลือง
yellow
เ
เออ
แต่ผมพูดได้ผมพูดได้จริงๆมีใจอยากจะแบบว่าเรียนแบบว่าฝั่งละตินสเปนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ออ พูดได้อยู่แล้ว
แล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
อืม
แต่ว่าไม่มีเวลาว่างครับ
Hola เหรอ เอ
เออ
นั่นแหละครับ
อแต่
แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นนักร้องเขาสามารถแบบพูดได้หลายภาษาอยู่แล้วแล้วก็เขาสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาด้วย
เราคือไม่มีอะไรเลยเหรอ เราให้เขาหมดเลยเหรอ
ไม่เราก็พยายามเราก็ถูๆไถๆไปแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อ่ะออฟโรดพี่ถามหน่อยช่วงเวลาที่ผ่านมาเราให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ยังไงบ้าง
เออ ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า
กับเรื่องราวที่เขาเพิ่งเจอมา
ก็จริงๆเขาก็ผ่านเรื่องหนักๆมาหลายเรื่องครับกำลังใจก็คือการอยู่ข้างๆแล้วก็คอยแบบเออพูดว่าไม่เป็นไรนะแบบคอยทักไปในแชทนะบอกว่าเออวันนี้งานเป็นยังไงบ้างถามความราบรื่นว่าแบบเหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะเราก็จะพิมพ์อาศัยการพิมพ์ไปเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ค่อยว่างอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ครับก็จะให้กำลังใจแบบนี้ครับ
โอ้ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงดีขึ้นมาบ้างยัง
คือจริงๆ ช่วงนี้แบบทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าผมแบบอาจจะสภาพจิตใจย่ำแย่แต่ว่าในในเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่พอเจอปัญหาแล้วมันต้องไปต่อ
อืม ครับ
มันมันแน่นอนอยู่แล้วผมเสียคุณพ่อไป เนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันมันเสียใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมยังมีครอบครัวมีแม่
อืม อืม
มีพี่สาวมีหลานมีพี่ชายแล้วเรารู้สึกว่ามันเหลือเราคนเดียวเลยที่ต้องเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีบางเวลาที่เศร้าแล้วก็คิดถึงบ้างแต่ว่าทุกช่วงเวลาครับที่ได้ผ่านมาที่ได้โตมากับคุณพ่อเรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรักไม่ได้เสียดายแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
ผมทุกวินาทีอะครับเราบอกรักป๊าขนาดรูปสุดท้ายที่อยู่ในแชทก็ยังเป็นรูปที่ส่ง mini heart ให้ป๊า
อืม
เออ
เอ่อมันเลยมันเลยจากกันไปด้วยความรัก
อืม
ผมเลยคิดถึงแหละแต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดีแค่นี้
ผมแต่ก่อนหน้านี้เหมือนจะวางแผนไว้เรื่องการเกษียณของพ่อพอสมควรที่จะต้องตั้งใจดูแลพ่ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เออ
หลายคนแบบกัง
ปุ๊บปับไปเหมือนกัน
ครับมันป๊าก็ทำงานมาห้าสิบปีอ่ะพี่
อืม
มันเขาก็คงเหนื่อยแล้วก็จริงๆวางแผนเอาไว้แหละมันก็ มันเป็นแผนของเราซึ่งมันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าไปหรือเร็วไปก็อยากให้ป๊าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชิงไปพักผ่อนก่อนซะแล้ว
ครับ
อืม
<laughs> ก็มันก็แอบเสียดายตรงนี้มันก็เป็นมุมที่เราเสียดายเพราะว่าเราอยากทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของต้าห์อู๋เนาะเพราะช่วงที่มันเกิดเหตุหลายคนก็ตกใจกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับก็ครอบครัวของพวกเราตอนนี้เข้มแข็งขึ้นมากๆนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตตอนวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะกับคนที่เรารักอ่ะถ้าเราได้บอกรักผมเป็นเครื่องหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าถ้าเราใช้ชีวิตกับความรักกับครอบครัวให้มากพออ่ะสิ่งสุดท้ายมันจะจำได้ความทรงจำดีๆกับความสุขมันจะเหลือไว้แต่ความคิดถึงแล้วมันจะไม่เสียใจกับช่วงเวลาที่มันผ่านมาแล้วมันหมดไป
ครับ อืม
วันนี้เข้มแข็งแล้วเนาะ
เข้มแข็งแล้ว
เพราะว่าในสิ่งที่ต้าห์อู๋เขียนว่าพ่อเราเป็นต้นแบบในการที่เราเป็นศิลปินนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะหลายคนอ่านเรื่องของเราที่เราเขียนในทวิตเตอร์มันรู้สึกว่าอ้าวพ่อเราเคยอยู่ในตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับผมดีใจมากที่ได้เห็นซองเอกสารจากกรมศิลปวัฒนธรรมที่ส่งมาให้ป้อให้ป้าผมเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติด้านสาขาศิลปะพื้นบ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับของปีหกหก ดีใจเพราะว่าพอได้ฟังเรื่องราวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยป้าเป็นคนที่เก่งมากคือไม่สงสัยเลยว่าว่าแบบเออทำไมเราเราถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าป้าเองก็ทั้งเล่นดนตรีจีนเป็นทุกอย่างร้องงิ้วได้รู้เรื่องงิ้วแบบลึกมากอะไรอย่างเงี้ย เราค่อนข้างดีใจและภูมิใจมากมันยิ่งมันยิ่งภูมิใจสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้เขาส่งมาตอนที่ป้ายังอยู่หรือป้าเสีย
อ่า พ่อยังอยู่ไหม
ส่งมาตอนที่ป้ายังอยู่ครับแต่ว่าป้าก็ไม่ได้ส่งเอกสารเพราะว่าป้าเนี่ยจะทำงานอยู่ที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไม่ได้
อ่าอ่า แล้วป้าแล้วป้ารู้ไหมครับว่าป้าได้ตรงนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป้ารู้ไหมและแอบไม่บอกจะไปเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
เออเขาเขาแบบเขาเหมือนผมแหละเขาจะแบบตลกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอความเป็นลูกเรารู้อย่างเงี้ยว่าป้าเราแบบ
เป็นศิลปินแห่งชาติ
เออเรามันมันปลื้มป่ะมันตื้นตันยังไง
ภูมิใจครับ ภูมิใจแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะต้องเป็นคนที่เก่งให้ได้เท่าเขาจริงๆครับ ในเรื่องของที่เราชอบพอปาก็รักและอยู่กับมันจนเขาเป็นตัวจริงในด้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นต้นแบบเหมือนกันที่จะทำให้เราอยากจะทำอะไรแบบนั้นให้ได้อย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับอินเสิร์ตหน่อยค่ะ